สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ก็ตามชื่อคลิปหรือปกคลิปนั่นแหละครับ สกินสองสกินนี้จะกลับมาขายนะครับผม อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวต้องไปอ่านอีกทีนะครับผม ก็นี่จะเป็นช่วง limited time return นะครับผม ก็ตามที่เราเห็นครับ จะมีสกินหมอสกินทองนะครับผม เป็นสกินนักร้องนะ สกินนี้ผมว่ามันก็สวยนะ แต่ว่ามันมันมันดูไม่ใช่หมออะมันกลายเป็นนักร้องมาแล้วอะคือเอาคือร้องเพลงเพื่อรักษา อันนี้มันก็ดูปัญญาอ่อนไปหน่อย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ค่อนข้างสวยนะ ก็แฟนคลับก็ชอบนะครับ ก็สกินต่อไปก็จะเป็นของแมรี่เป็นมาดามเบลล่านะครับผม หลายคนเนี่ยร้องขอแอดมินบอกว่าเมื่อไหร่จะเก็บมาวะอยากได้อยากได้คือมันสวยเนาะ ก็ถ้าถ้ากลับมาขายเนี่ยผมจะเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวสกินมาดามเบลล่าให้ทุกคนดูนะครับผม แค่สกินนะครับ เครื่องประดับเนี่ยผมผมไม่มีเนาะ โอเค ผมได้ไปลองเช็คเพิ่มเติมมาละแอดมินยังไม่ประกาศวันที่จะเปิดขายหรือว่านำกลับมาขายนะครับผมก็ก็รอกันไปนะครับผมถ้าสำหรับใครที่ชอบสองสกินนี้นะครับ ก็เตรียมตัวรอกันได้เลยนะครับผม ถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอากลับมาขายเมื่อไหร่เนาะผมคิดว่าเขาน่าจะเอามาขายแค่ ยี่สิบสี่ วันหรือไม่ก็ ยี่สิบสอง วันนี่แหละครับ ถ้าถามผมว่าผมจะซื้อสกินอะไร ถ้าเป็นผมล่ะ ผมเนี่ยจะซื้อสกินอาจจะซื้อสกินหมอครับผม เพราะว่าผมเล่นแมรี่ไม่เป็นนะ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวของแมรี่ให้ดูนะครับผมก็รอกันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปมาให้ดูนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะมาอัปเดตสกินที่จะกลับมาขายนะครับผมก็เตรียมตัวรอกันได้นะสำหรับใครที่ชอบนะครับผมคือตอนนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วจริงๆครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ